ภายใต้ทัศนียภาพอันงดงามที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนของเทือกเขาหิมาลัย ในพงไพรซ่อนเร้นที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ยังมีสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์สายพันธุ์หนึ่งอาศัยอยู่ นั่นคือแพนด้าแดงที่สุดแสนจะน่ารัก พวกมันเป็นสัตว์ป่าหายากที่มีประชากรเหลืออยู่ไม่ถึง สามพัน ตัว จึงจำเป็นต้องได้รับการอนุรักษ์เพื่อให้อยู่คู่ธรรมชาติต่อไป ต่อจากนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของแพนด้าแดง เพื่อเรียนรู้ชีวิตของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แห่งเทือกเขาหิมาลัยสายพันธุ์นี้ แพนด้าแดงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเท่าแมว ที่พบได้ในป่าตามแนวเทือกเขาหิมาลัย บริเวณที่อากาศอบอุ่น ตั้งแต่ภาคเหนือของอินเดีย ทิเบต เนปาล จีน ไปจนถึงภาคเหนือของพม่า รูปร่างหน้าตาของพวกมันดูคล้ายแรคคูนผสมกับกระรอก มีหัวใหญ่ จมูกแหลม แต่ขาสั้นคล้ายหมี ขนตามลำตัวมีหลากหลายสี ทั้งสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเหลือง และน้ำตาลแดง หางของพวกมันเป็นพวงยาว คล้ายกับหางของกระรอก และมีลายปล้องสีน้ำตาลแดงสลับขาว แม้พวกมันจะใช้ชื่อเดียวกับแพนด้ายักษ์ และกินไผ่เป็นอาหารเหมือนกัน แต่ที่จริงแล้ว แพนด้าแดงไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแพนด้ายักษ์แต่อย่างใด พวกมันจัดอยู่ในวงเฉพาะตัวที่เรียกว่าไอเลอริดี หรือวงแพนด้าแดง ซึ่งสมาชิกในวงนี้ได้สูญพันธุ์ไปเกือบหมด ตั้งแต่ยุคน้ำแข็งแล้ว ปัจจุบันจึงเหลือแค่แพนด้าแดงที่เป็นสมาชิกหนึ่งเดียวของวงนี้ทำให้พวกมันจัดเป็นซากดึกดำบรรพ์มีชีวิต หรือก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างร่างกายเหมือนบรรพบุรุษในยุคก่อนประวัติศาสตร์ นอกจากนั้น แพนด้าแดงยังมีชื่อเรียกอื่นๆในภาษาพื้นเมืองอีกมากมาย เช่น แพนด้าเล็ก หมีแมวแดง และจิ้งจอกไฟ แพนด้าแดงเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน และชอบอยู่อย่างโดดเดี่ยว ยกเว้นในฤดูผสมพันธุ์ที่ตัวผู้และตัวเมียจะมารวมตัวกัน พวกมันใช้เวลาส่วนใหญ่ตอนกลางวันนอนหลับบนต้นไม้ โดยใช้หางพันรอบตัวเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น แม้เป็นที่ทราบกันว่าแพนด้าแดงชอบหากินบนต้นไม้ แต่พวกมันมักจะลงมาที่พื้นในตอนค่ำเพื่อออกหาอาหารอย่างปลอดภัยในความมืด แพนด้าแดงเป็นสัตว์ที่ครอบครองพื้นที่เป็นของตัวเอง โดยพวกมันจะประกาศอาณาเขตด้วยอุจจาระ ปัสสาวะ และสารคัดหลั่งจากต่อมข้างก้น นอกจากนั้น พวกมันยังสื่อสารระหว่างกัน ด้วยการส่งเสียงหวีดและเสียงร้องแหลม แพนด้าแดงเป็นนักปีนป่ายที่แข็งแกร่งและคล่องแคล่ว นอกจากจะนอนหลับบนกิ่งก้านของต้นไม้ได้อย่างสบายใจโดยไม่ร่วงตกลงมา พวกมันยังสามารถกระโดดขึ้นต้นไม้ได้อย่างทันควัน หากถูกคุกคามจากสัตว์นักล่าที่มีกรงเล็บแหลมคม ตามปกติ แพนด้าแดงมักผสมพันธุ์ช่วงเดือนมกราคม ถึงมีนาคม โดยตัวเมียจะยอมให้ตัวผู้ผสมพันธุ์ด้วยเพียง หนึ่งถึงสาม วันเท่านั้น แพนด้าแดงตัวเมียจะใช้เวลาตั้งท้องประมาณ สี่ เดือน และก่อนที่ลูกจะเกิด มันจะสร้างรังในโพรงต้นไม้หรือในพงต้นไผ่ โดยใช้ใบไม้ มอส และพืชนุ่มๆมาสร้างเป็นรัง แม่แพนด้าแดงจะออกลูกครั้งละ หนึ่งถึงห้า ตัว ทารกที่เพิ่งเกิดจะมีขนสีเหลืองอ่อนและตามองไม่เห็น แต่พวกมันจะเริ่มลืมตาภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ และจะเปิดตาเต็มที่เมื่ออายุหนึ่งเดือน จากนั้นพวกมันก็จะเริ่มออกจากรังเมื่ออายุได้สามเดือน ลูกแพนด้าแดงจะกินนมแม่นานห้าเดือน หลังจากนั้นจึงหย่านมและเปลี่ยนไปกินใบไผ่แทน ซึ่งใบไผ่ถือเป็นอาหารเพียงชนิดเดียวของพวกมัน จนกว่าจะโตพอจนสามารถกินอาหารอย่างอื่นได้ เมื่อลูกแพนด้าแดงอายุสองปี พวกมันก็จะแยกตัวออกไปหากินตามลำพัง อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องน่าเศร้าที่แพนด้าแดงอายุน้อย มีอัตราการเสียชีวิตสูงมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ทันได้เติบโตอย่างเต็มที่ แม้แพนด้าแดงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่จัดอยู่ในกลุ่มคาร์นิวอร์หรือสัตว์กินเนื้อ แต่พวกมันกลับกินอาหารราวกับเป็นมังสวิรัติ ส่วนใหญ่พวกมันจะกินใบไผ่ ซึ่งถือเป็นอาหารหลักถึงสองในสาม แต่เนื่องจากใบไผ่มีสารอาหารน้อย พวกมันจึงต้องกินอาหารอย่างอื่นเพื่อเสริมสร้างโภชนาการ เช่น ผลเบอร์รี่ ดอกไม้ ใบเมเปิล ใบหม่อน และหญ้า รวมถึงสัตว์เล็กๆอย่างด้วง หนู กิ้งก่า ลูกไก่ และไข่นก เนื่องจากแพนด้าแดงอาศัยอยู่ในป่า บนภูเขาสูง พวกมันจึงมีสัตว์กินเนื้อที่เป็นศัตรูค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับสัตว์ที่อาศัยบนเนินเขาที่อยู่ต่ำกว่า ศัตรูตัวร้ายหลักๆของพวกมันมีแค่เสือดาวหิมะและมาเทิลเท่านั้น แต่กระนั้นแพนด้าแดงก็ต้องคอยระวังนกล่าเหยื่อและสัตว์กินเนื้อขนาดเล็กชนิดอื่นๆด้วย เพราะสัตว์เหล่านั้นอาจจ้องจะจับลูกๆของพวกมันไปกิน เช่นเดียวกับสัตว์หลายชนิดทั่วโลก ภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแพนด้าแดงก็คือมนุษย์นั่นเอง พวกมันกำลังเผชิญกับการตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมันลดน้อยลงเรื่อยๆ แถมยังต้องเจอกับการลักลอบล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมาย ทำให้จำนวนประชากรของแพนด้าแดงลดลงอย่างมากในปัจจุบัน ส่วนประชากรที่เหลืออยู่ก็ต้องกระจัดกระจายและแยกห่างจากกันมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาที่น่ากังวลอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือการผสมพันธุ์แบบเลือดชิด หรือการผสมพันธุ์ระหว่างแพนด้าแดงที่เป็นเครือญาติกัน ซึ่งจะทำให้สายพันธุ์ของพวกมันไม่มีความหลากหลาย แพนด้าแดงเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของรัฐสิกขิม ประเทศอินเดีย ซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยตะวันออก ทุกปีที่นี่จะมีการจัดเทศกาลแพนด้าแดงขึ้นในช่วงฤดูหนาว โดยจะมีทั้งขบวนพาเหรดและการแสดงดนตรีสด ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองใหญ่โตที่ดึงดูดคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวมามากมาย ชาวสิกขิมตระหนักดีถึงภัยคุกคามที่แพนด้าแดงกำลังเผชิญ ทุกวันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยของรัฐกำลังเพิ่มสูงขึ้น แต่แพนด้าแดงนั้นเป็นสัตว์ที่อ่อนไหวต่ออุณหภูมิเป็นอย่างมาก เมื่ออากาศร้อนขึ้น พวกมันก็ต้องย้ายไปอยู่บนเขาในระดับที่สูงยิ่งกว่าเดิม เพื่อให้ได้อยู่ในสภาพอากาศที่พวกมันคุ้นชิน เพื่อปกป้องป่าที่เป็นบ้านของแพนด้าแดง องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลจึงเข้าช่วยเหลือชุมชนในรัฐสิกขิม โดยการอบรมชาวบ้านให้เปลี่ยนมาใช้เตาหุงต้มอาหารที่พึ่งพาฟืนน้อยลง ทำให้ชาวบ้านลดการตัดไม้ในป่า ทั้งยังช่วยลดมลพิษทางอากาศลงด้วย ปัจจุบันแพนด้าแดงถูกขึ้นบัญชีแดงเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์และมีความเสี่ยงสูงที่พวกมันจะหายสาบสูญอย่างถาวรในอนาคตอันใกล้ คาดกันว่ามีแพนด้าแดงเหลืออยู่ในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติน้อยกว่า สามพัน ตัว โดยส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในเขตอนุรักษ์ของอุทยานธรรมชาติ แต่ก็มีไม่น้อยที่อาศัยอยู่นอกเขตคุ้มครอง จึงเป็นเรื่องยากที่จะรู้ชะตากรรมของพวกมัน ความหวังของแพนด้าแดงจึงอยู่ที่โครงการเพาะพันธุ์ทั้งในเอเชีย ยุโรป และอเมริกาเหนือ ซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี แต่กระนั้นการรณรงค์เรื่องการตัดไม้ทำลายป่าก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะคงเป็นการดีที่สุด ถ้าแพนด้าแดงได้อาศัยอยู่ในป่าบนภูเขาต่อไป เหมือนอย่างที่บรรพบุรุษของพวกมันเคยอยู่กันมานาน นับตั้งแต่สมัยโบราณ